เฮือกสุดท้าย อัยการฟ้องแล้ว ลุงพลป้าแต๋น สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวานนี้ ที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร พนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร ได้เป็นโจทยื่นฟ้อง นายชัยพลวิภา หรือลุงพล และนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน สองสามีภรรยา ร่วมกันเป็นจำเลยที่หนึ่ง สอง ตามลำดับ โดยอัยการ โจทก์ ยื่นฟ้องนายชัยพล จำเลยที่หนึ่ง ในฐานความผิด ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครอง หรือผู้ดูแล โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็ก อายุไม่เกิน เก้า ปี ไว้ณที่ใด เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตาย ร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ส่วนนางสมพร จำเลยที่สอง ตามความผิด ฐานร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยศาลประทับรับฟ้องไว้ เป็นคดีหมายเลขดำ อ หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม ทับสองห้าหกสี่ และสอบคำให้การจำเลยทั้งสองแล้ว แถลงให้การปฏิเสธ ต่อสู้คดี ศาลจึงนัด พร้อมคู่ความทั้งสองฝ่าย วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ต่อมา ทนายความได้ยื่นคำร้อง พร้อมหลักทรัพย์ เป็นหนังสือรับรอง กรมธรรม์ประกันอิสรภาพ ของบริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัด มหาชน ยื่นขอปล่อยชั่วคราว ศาลพิจารณาแล้ว มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว นายชัยพล หรือลุงพล จำเลยที่หนึ่ง ในระหว่างพิจารณา โดยตีราคาประกัน ห้าแสน บาท ส่วนนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน จำเลยที่สอง ศาลตีราคาประกัน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ทนายรัชพล สิริสาคร ทนายความได้เปิดเผยว่า การประกันตัวลุงพลและป้าแตนในครั้งนี้ ไม่มีเงื่อนไขการประกันตัว เหมือนรอบที่ผ่านมา ที่ลุงพลต้องรายงานตัวกับผู้ใหญ่บ้านกกอก ทุก สิบสอง วัน เจ็ด ผลัด รวม แปดสิบสี่ วัน ซึ่งศาลนัดพิจารณาคดีน้องชมพู่ นัดแรก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ ลุงพลและป้าแตนยังคงมีกำลังใจดี ต่อสู้คดี มีความเครียดอยู่บ้าง แต่ก็จะเอาความเครียดมาเป็นกำลังใจ ตัวเองพร้อมที่จะสู้ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ เหนื่อยล้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น กลับไปพักผ่อนที่บ้านพัก หลังได้รับการประกันตัว จากเพจเฟซบุ๊กคุณวีระหลงสมบุญ บทความกล่าวไว้ดังนี้ค่ะ บริสุทธิ์แรงบวกของป้าลุง วันนี้ เจ็ด กันยายน เวลา สิบ นาฬิกา ตำรวจนำป้าแตนเข้าพบอัยการ ข้อหาร่วมกับลุงพล นำร่างน้องชมพู่ ขึ้นไปจัดฉากบนภูเขา อันทำให้สภาพร่างน้องผิดไปจากเดิม เข้าใจว่าท่านสุวัฒน์เพิ่งนึกได้ หรืออาจนอนหลับฝันไปว่าป้าทำเช่นนั้น เนื่องจากคดีเกิดขึ้นนาน สิบห้า เดือนแล้ว ไม่มีใครเห็นป้าทำอย่างที่ตำรวจแจ้งข้อหา การเขียนสำนวนเฉยๆ เช่นเดียวกับที่เขียนให้ลุงพรากน้องไปทิ้งให้ตาย เป็นเจตนาฆ่า แต่ไม่มีหลักฐานอะไร ไม่มีน้ำหนักเลย คือลุงผิด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบบนี้เรียกนั่งเทียน ซึ่งอัยการท่านไม่สั่งฟ้องลุงต่อศาลมาแล้ว คราวนี้เอาป้ามาเป็นผู้ต้องหาร่วม แบบกล่าวลอยๆ ยิ่งไม่มีน้ำหนักเป็นสองเท่า การได้พบอัยการวันนี้ ตำรวจให้ป้าแตนเป็นผู้ต้องหาร่วม ถือได้ว่าเป็นการยื่นสำนวนครั้งสุดท้ายตามหน้าที่ คือทำให้แล้วเสร็จไป พนักงานสอบสวนไม่ได้หวังผลอะไรนัก อัยการท่านก็รับป้าไว้พูดคุย แล้วให้กลับไป โดยไม่เอาหลักประกัน คือไม่ต้องประกันตัว หลังจากนี้คงไม่เกินสิ้นเดือน คณะกรรมการอัยการคงสั่งไม่ฟ้องลุงป้าต่อศาล เช่นเดิม เอฟ ซี ลุงสบายใจกันต่อไปเรื่อยๆได้เลย สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ นี่ก็คือบทความของคุณวีระหลงสมบุญ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ บทความของคุณวีระหลงสมบุญด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง เม้มมาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ